จับประเด็นอาทิตย์ที่ 6 ธันวาคม 2558 คสช.สั่งลดระดับการเฝ้าติดตามณัฐวุฒิภายหลังณัฐวุฒิเผยแพร่คลิปเด็ดครวญเพลงทอทหารอดทน นักศึกษาธรรมศาสตร์ถูกเจ้าหน้าที่ขู่จับเข้าค่ายหลังประกาศร่วมตรวจสอบราชภัฏ ปัญหาในพรรคประชาธิปัตย์หลังสมาชิกพรรคเปิดเผยข้อมูลการทุจริตในกทม.จริงหรือข่าวลึก เรื่องของการเปิดประชุมปลดสุขุมพันธ์ ตามด้วยเรืองไกรลีกิจวัฒนะเสนออยากไปให้ข้อมูลเชิงลึกอุทยานราชภัฏภายหลังบิ๊กต๊อกส่งสัญญาณขอข้อมูลจากจตุพรณัฐวุฒิ และไปติดตามท่าทีกรท.แนวโน้มลงมตินายกคนนอกลงในร่างฉบับแรก ติดตามรายละเอียดทั้งหมดในรายการจับประเด็น